เป็นเขาถิ่มอยู่อย่างนั้น
ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สาวๆสามสาวครับผู้เลิศชม
ผู้เลือโฉ
ตำบักหุ่งอีกแล้ว เพิ่นเฮ็ดมาม่าเลยครับมันตำบักหุ่งอย่างเดียว เด้อ มาม่า คุณผักกับ ฟานตำบักหุ่ง โอ้เปิดผ้าโอบครับโอ้มาม่า ว่า มาม่าใส่ผัก เอา สี่คนสามคนกินเบิดบ่นี่
อิ่มมาก
พุงเมีย
ใบภาษีข่อยมาแล้วนั่นเนาะภาษีจากไทยพาณิชย์
นี่เลยครับ
เออ ของที่ทำไอ้บัตรตอนนั้นน่ะเหรอ ที่เจ้าทำเป็นนั่น
เออ3-4 เดือนน่ะนะรายได้ตั้ง200,000
เอาแล้วของบริษัทเอาไปแล้วทั้งสองอันเหรอ
บ่บ่หวานบ่มี
รอถ้าตำบักหุ่งพี่น้อง ห้องเช่าน้อยๆ ปากซอยมีร้านเซเว่น เลิกงานตอนเย็น ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน สุขตามประสา คนบ้านทุ่งเข้ากรุงเจอกัน เอาละครับเสียงตำบักหุ่งออกแล้ว ขาดตำบักหุ่งไม่ได้พี่น้อง ขาดนั่นกันแต่ขาดตำบักหุ่งกับผงชูรสบ่ได้ ก็ผงชูรสเข้าร่างกาย มื้อนี้แม่ครัวเพิ่นก็ส่งเมียแต่ว่าแม่ครัว บ่ปากบ่บอกบ่ได้ออเดอร์มื้อนี้
ว่าขาดสอง
บ่มีแฮงตำสากเลย
จากสองอันได้ใส่กับสองงาน
โอ้แฮงบ่มีเลย
แม่ครัวแต่งตัวน้อย
กินจั่งใดก็บ่อ้วนตำบักหุ่ง ถ้าทีมงานเพิ่นอยู่ครับ เบิ่งแม่เจี๊ยบเลาตำบักหุ่ง
บีบจนเด้อใส่หน่อยก็หวานมันเข้ม
เลาใส่ไง ผงชูรสใส่ไปช้อนหนึ่งครับ ผู้จมก็ถ้าอย่าเค็มอย่าเค็มเพราะว่าผู้จมเฮ็ดแต่ตำยังบ่เป็นยังบ่เป็น ถ้าตีอย่างเดียว
เค็มตับ
นี่ครับคนมักตี
คนมักเอิบคนมักแซ่บคนเอาเม็ดมาเนี่ย กระเทียมเป็นกระเทียมแบบเขา กระเทียมยำนะกระเทียมยำ
บักเคียเคีย อุ้ยบักเคียเคียหน่อยไหมบักเล่นหน่อยไหมไม่เจ็บ
มันบ่มีนะมันต้องทางเหนือมันจะเป็นจังซี่แหละ
มีทางเหนือโอ้ยย้อย
เมื่อนั้นที่
น่านก็เห็นได้อยู่น่าน
แพร่น่านเห็นอยู่แต่ว่าอันนี้มันบ่มีเลยมันตลาดมันก็แบบยากอะ
เพี้ย บ่
อืม
เนื้อปูอยู่เด้บักเล่นหน่อย บ่ค่อยมีแห้งพะนะมาบ่ได้เอาเด้อ ผงชูรสใส่ไปก่อนหมู่แล้วครับซ้อนหนึ่งต้องให้มันละลายไปก่อน
ผงชูรสบ่ใส่ได้ล่ะเห็นบ่บ่เคยใส่ผงชูรสจ้าเที่ย
บ่เคยใส่หน่อยใส่เป็นซ้อนครับ ซ้อนบ่วงบ้านเฮาไปพี่น้อง
ว่าเราสีขมๆไม่ค่อยไปตำเปลือกมันน้ำ
เดี๋ยวเปิดใส่ข้าวมันบ่มีน้ำ
เดี๋ยวก็ใส่กับ รสปลาแดก บ่ได้ใส่ปลาแดกนี่บ่ได้ใส่ผงชูรสเอง
บ่ได้ใส่หน่อยใส่ไปแล้วครับพี่น้องซ้อนหนึ่ง เบิ่งชัดๆหรอกครับ
เป็นยังไง
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ใส่น้ำปลามาเส้น
ใส่ ปลาแดกอีก
เบิ่งบักฮวงก่อน
อ๋อ
ตำบ่สุกขี้คร้านล่ะบ่มื้อนี้บ่ได้เอาเด้อสุกขี้คร้าน <laughs> ตำบักหุ่งสุกขี้คร้านบ่ได้เอาเด้อ น้ำปลาเด้น้ำปลาไม่ว่าน้ำปลานั่นเด้
เข้มแล้ว
แล้วบอกตำบอกทางน้ำปลาเข้มกินน้ำมันมาซุกช่วงนี้เข้มเข้ม จิปลาแดกเมื่อไรบุ
บ่ ปลาแดก
ปลาแดกบ่นัวเลยวะเนาะ
ปลาแดกบ่แม่นไหนมันก็ถูกแล้วปลาแดกขวดละ15 16 บาท
โอ้คันปลาแดกใหม่ยังบ่แซ่บเนาะ
โอ้ย
ซัมบ่แม่น
นี่ต้องใส่น้ำตาลน้ำนิดนึงเลี้ยงบ่มีน้ำตาล เราตำบ่มีเอ็น
นี่
<laughs> ทำมาใส่ใจ
ใส่ผงชูรสไปแล้วก็โอเคล่ะซ้อนบักใหญ่หนึงพุ่นเนาะ
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่หน่อย
ใส่ก็ต้องเห็นเทศจ้ะ
เจ้าอันบอกพี่หนุ่มไป
บอกแล้วเราบ่อ่าน
โอเค
จุดไอ้ถามแล้วเรื่อง
แบตหมดเราหนูอะ
เนาะ
แบตหมด
ซิมดูบ่น่ะ
พยาสารชิมก่อน
บ่ผมแปรงฟันแล้วผมบ่กิน แซ่บบ่ แซ่บนัวสุดทิพย์
ให้มันลอง นิดนึง แบบโอ้เผ็ด
เผ็ดเด้
เผ็ดแล้วค่อยแซ่บบ่เผ็ดบ่แซ่บเด้
เผ็ดคัก เผ็ดหายซางแล้ว
เผ็ดจังน้อยค่อยแซ่บโอ้สีสันก็มีแต่แซ่บแท้
อืม
เผ็ดแซ่บจุดเผ็ดเผาไอโอเสือไอ้นั่นมากินไหมยังก่อน ขนมเส้นมันอยากกินแล้ว
ท่านได้เลิกงานมาเดี๋ยวสิหาว่าเลิกงานไป
บ้านมันหาของว่า หมดบุญแล้วลูกค้าคอยบอกลูกค้า4 โมงคอยบอกว่าลูกค้าเบิดบุญค่ะ
มันไม่ได้ซื้อ
เออไม่มีบุญแล้วนะคะ
โอ้ขวดแน่พอเลย ปวดทั้งปีศาจปีคน
โอ้
นี่ครับโอ้
แต่แซ่บ
ตำบักหุ่งพริกแห้งพี่น้อง พริกดิบกับพริกสดตำใส่กัน เจ้าใส่มะขามเปียกว่าไม่เจ็บ
อืม
โอ้แต่แซ่บพี่น้อง
แซ่บยัง
มีโคกซองติบ่เนี่ย
คอกสอง ปลาเนี่ยมันได้โต๊ะนึงหรอ
อันนี้รอก่อนไม่ได้เหรอ
ปลาสี่โคกหนึ่ง
เอาไหนก็ไปเอาบางคนมันกรอบเลย
โคกแรกอันนี้ซิมกันอันนี้ซิมอันนี้ซิมกัน ซิมกันพี่น้อง
อืมนั่นแหละ
สีสันสวยงามอลังการ ไม่พี่ขอมีด
กินบ่ค่อยเข่าหรอก ตัดมันหลากบ่เข่าแล้ว
ไม่รับไปสงสัยหลับหรือเปล่าแกหลับแน่
ใช่กระโดดบ่
เออ ไม่อาบน้
บอกแกเหนื่อยมาก
ผู้ฟานมาคุ้งไหม คือเป็นตะแหลกเร็วแต่ฟานพุ่ง
มากอบคุณ
หารับก่อทางไหนมึง
เดี๋ยวมาไว้เอาไว้ในหม้อเนี่ยนะ
แกก็โหโคตรขนาดนั้น
กินในหม้อเหรอแบ่งไว้หน่อยไหม พี่สองแบ่งกับพี่สอง โอ้ยซอยก็กินแล้วมาก็เลยเอาไปย่าเรา
อืม ที่ไม่กิน
เดี๋ยวไก่มา
แปรงฟันแล้วอาบน้ำแล้ว เห็นบ่บัดนี้เห็นบ่ น้ำเห็นบ่คันนั้นมันอืดมันสิเป็นสีเห็นบ่
เออดีมาก
มันเป็นสีค่อยรู้แล้วมัน
เอาอย่าลวกไอ้อย่าลวกน้ำมันก็บอกว่าลวกน้ำเอาน้ำร้อนใส่น้ำร้อนก็ลวกเอาขึ้นเลยให้มันแต่ก็
อืม
มันให้มันสุกอะไรมันจะกลายเป็น
บ่ได้ผมเฮ็ดผมกะไว้แล้วผมกะไว้แล้วกะว่า
มันจะเป็นสุกี้
กะว่าให้มันอืดจังหน่อยมันอืดขึ้น
ทำอื่นนะ
บอกเขาไว้มันอืดแต่พยาสอนบอกว่าเอาใส่ให้มันลวกแค่สุกนิดนึงแล้วก็พอมาผัดให้มันสุกอยู่แล้วก็ผัดเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วมันจะกลายเป็น
บ่
อีกกล่องนั้นไปไหนวะ
สุกี้ จะกลายเป็นสุกี้กรี
อยู่ในห้องเนี่ย
เอาไว้เผื่อไว้ให้ แม็กไปนู้นแล้วโอ้มัน
มันจะซอกินเหมือนกันพี่น้อง โอ้ยจะแซ่บกว่าไหนเว้ยคือจริงๆคือจะบ่มีเอ็นเว้ย
ข้าวเหนียวผสมหนึ่งว่าทำ
โอ้ยสะพอแล้วเนาะอีกข้าวเหนียวคอต้องอิ่มแล้วเนาะ
หิวเขาน้อยกินแซ่เหมือนเจ้ากินไข่พะโล้เขานั่นแหละก็เลยแบบว่า <laughs> ไม่ได้กินนี่อย่างเลยก็เลยซื้อข้าวเหนียวครับไอ้
อือหือ
ปลาเน้นแม่เป็นสิ้นหนึ่งเลยนั่งกินหิวเขา
อืม
ตำกันเลยบ่มีเอ็นตากับเมื่อขึ้น
เบิ่ง นอนตา
อันนี้ก็ใจ
อันนั้นตีตาไปไหม
ปันบักวินอะไรเป็นเด็กน้อยแล้วมันมากินเขาอยู่รับข้าวบ้านเขา
หาข้าวแรกกินเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็กินข้าวแรกแล้วมื้อนี้ มีเจ็บเรากินคือจะเรากินข้าวเหนียวมากองนึงแล้วเราก็เลยบ่ค่อยนั่นปานใด
ว่าคึกคัก
แต่ว่ามาม่าก็แซ่บอยู่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
กินเลย
ครับผมสวัสดีครับ
พูดเหมือนว่าวุ่นเลย